สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ทาโร่หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้ศาสตร์จะมาทำนายดวง รายเดือนนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ พิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เราขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย <coughs> นะคะเราก็จะดูกันว่า เดี๋ยวขออนุญาต ใครที่จะดู ราศีก็ได้ดูลัคนาก็ได้นะคะ หรือว่าดูทั้งสองอย่างเทียบเคียงกันก็ได้ เพราะว่า ดวงนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่จะดูนะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างชนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่ง การทำนายดวงเนี่ยเราจะทำนายดวงในเรื่องของ การงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เป็นดวงรายเดือนนะ ท่านใดที่เข้ามาดูนะคะ แล้วฝาก ยังไม่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามฝากด้วยนะคะเนาะ ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ บางทีคลิปจะออกมาช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ เพราะว่า สาก็ทำงานประจำเนาะ ก็ ถ้ามีเวลาก็จะพยายามมา อัพคลิปนะคะ ให้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวราศีพิจิกนะคะ หยิบไพ่ให้ 10 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ชาวราศีพิจิกนะคะ โดยทั่วไปเนาะจะมาดูดวง ว้าว ไพ่ใบแรก Page of Cup ค่ะ Page of Cup 7 เหรียญนะคะ Page of Cup ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ เรื่องของ การคิดและตัดสินใจหลายๆอย่าง สองดาบ สองดาบอยู่ข้างบน สองดาบจะเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของ การคิด Queen of Pentacles มีเหรียญประกบข้าง 7 เหรียญกับ Queen ราชินีเหรียญนะคะ 4ไม้เท้า ชาวราศีพิจิกค่ะ รู้สึกเหรียญคุณจะออกเยอะเกินไป 8 เหรียญนะคะ 6 ดาบ 6 ดาบคือเป็นไพ่ที่ดีนะ บอกว่าเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น และก็คลี่คลาย แล้วก็ดีขึ้น 3 เหรียญ 4 ถ้วย 3 เหรียญ Magician ว้าว ไพ่สรุปดีนะ เพราะว่าไพ่ใหญ่อะคะ ไพ่ใหญ่มันจะอยู่ตรงที่ไพ่สรุปเลย ไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ใหญ่คือไพ่ Magician ไพ่สรุป เดี๋ยวขอพูดเรื่องไพ่สรุปก่อนเนาะ จริงๆไพ่ Magician เนี่ย เป็นไพ่ของความที่คนที่มีสติปัญญา มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ อันนี้นะ คือ คนที่ได้ Magician คือเป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นนะ มีความมุ่งมั่น มีความเฉลียวฉลาด และก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกนะ พิจิกนะคะ คือคุณได้ไพ่ Page of Cup ไพ่ Page of Cup นี่เป็นไพ่เรื่องของความ รู้สึกนะคะ แสดงว่าความรู้สึกของคุณ อารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะคุณจะเหมือนอารมณ์เหมือนเด็กๆ แล้วก็อารมณ์เหมือนแบบว่า ยังไม่นิ่งนะคะ อารมณ์เหมือนยังแบบ มีอะไรมากระทบเนี่ยยังมีความรู้สึกนะคะ ยังปล่อยวางไม่ได้ ยังไม่นิ่งพอนะคะ ฉะนั้นก็เรียนรู้ไปนะคะ คุณมีความคิดเนาะ คุณอาจจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง อันนี้คิดว่านะ เพราะว่าไพ่มันประกบด้วยไพ่เหรียญ Queen เหรียญกับ7เหรียญคล้ายๆแบบว่า มีเงินอยู่ในมือก้อนหนึ่งอ่ะ คุณกำลังคิดจะบริหารจัดการยังไงนะ ในเงินก้อนนี้นะ บางทีแบบค่อนข้างจะคิดเยอะ บางทีก็ยังหาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอเนี่ย ยังแบบ เฮ้ย มีเงินก้อนหนึ่งไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี ลงทุนอะไรดีนะคะ บางทีไพ่บอกว่าใจเย็นๆ ค่อยๆคิดนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ บางทียังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรดี เพราะว่าช่วงนี้จริงๆแล้ว เนี่ยคุณเป็นคนขยัน ขยันมีความมุ่งมั่นในการหาเงินนะคะ มีความมุ่งได้8เหรียญ มีความมุ่งมั่นในการหาเงิน มีความมุ่งมั่นในการเก็บเงิน แต่พอมีเงินแล้วคุณเหมือนอยากนำเงินไปลงทุน อยากนำเงินไปทำอะไร แต่ถามว่า มันเหมาะหรือยังที่จะลงทุนหรือทำอะไร ไพ่บอกว่า6ดาบขึ้นมา บอกว่า ใจเย็นๆช้าๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเวลามันจะช่วยให้ทุกอย่างคลี่คลายหรือว่าทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะต่อให้มีปัญหาอะไรหรืออุปสรรคอะไรไพ่ใบนี้นะชอบ ต่อให้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ว่าตอนนี้คุณเหมือนกับว่า เห็นไหมคะได้ไพ่4ถ้วยมีคนมาหยิบยื่นมีคนมาเสนออะไรคุณก็ยังไม่ตัดสินใจนะการตัดสินใจของคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะ ตัดสินใจไม่ได้หรือไม่อาจจะไม่อยาก ยังไม่อยากตัดสินใจนะเพราะว่าจริงๆอ่ะ เนี่ยไพ่ใบนี้ดีนะ ใครที่ทำงานค้าขายแสดงว่าดีมีกำไรไพ่3เหรียญเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกมีแต่เหรียญขึ้นมานะคะแสดงว่าในช่วงนี้มีเงินเข้ามามีเงินให้จับจ่ายใช้สอยมีเงินให้เข้ามือนะคะ แต่ถามว่า พอให้ใบสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย มันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจได้นะ สิ่งที่คุณคิดและตัดสินใจสรุปสุดท้ายคุณจะตัดสินใจได้ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนอยู่ๆก็ ปิ๊งไอเดียอันนี้แหละโอเคอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือไพ่สรุปเป็นไพ่ใหญ่เนาะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะดูง่ายคือไล่เรียงมาทั้งหมดทั้งมวลสรุปสุดท้าย อาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เราไม่คาดหวังอะเกิดขึ้นแล้วจะทำให้เราปิ๊งไอเดียเนาะไอเดียดีๆเกิดขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า เรื่องการงานเนาะเจาะเรื่องการงานจริงๆการงานคุณมั่นคงอยู่แล้วนะคะคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า <laughs> อ่ะ ไพ่สี่ไม้เท้าเรื่องของการงานคือการงานมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการงาน เห็นไหมคะแต่คุณอะ เป็นอะไรคะ <laughs> คุณอาจจะคิดบางทีน่ะคุณคิดเยอะนะ คิดเยอะคิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องที่มัน ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องที่มันล้มเหลว เรื่องที่มันล้มเหลวเรื่องที่มันทำให้เศร้า แล้วบางทีงานคุณเนี่ยมันเยอะมากอะ มีช่วงมีจังหวะที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ แต่ถามว่าเบื่องานเบื่อไหมเบื่อแต่ว่าจริงๆงานมันสร้างเงินให้คุณนะ เนาะเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะเป็น King of Wands คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ถามว่าโอเคไหมมันดีค่ะ นะคะ มันดีแล้วมันจะตอบโจทย์ของคุณได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะจริงๆบางทีช่วงนี้อาจจะเบื่องานเบื่อก็ต้องทนนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่าต่อให้คุณเบื่องานคุณต้องอดทนนะคะปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ ไอ้นี่คือวิธีแก้ปัญหาเลยนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ จริงๆในเดือนนี้คุณได้ไพ่เหรียญค่อนข้างจะเยอะนะ ได้ไพ่7เหรียญ ราชินีเหรียญ 8เหรียญ 7เหรียญ 8เหรียญเนี่ย แสดงว่าการเงินดี 3เหรียญเนี่ย การค้าขายดีมีกำไรนะ ใครที่ทำงานค้าขาย ในเรื่องของการเงินน่ะ เขาเรียกบอกว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นนะ เริ่มต้นที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นที่จะอะไร แต่ว่าในเรื่องของการเงินเหมือนคุณตัดสินใจไม่ได้จริงๆ ได้ไพ่4ถ้วยมาอีกแล้วนะ ตัวคุณน่ะเหมือนใครมาเสนอว่าทำนี้ดีนะ ลงทุนในนี้ดีนะ แต่คุณยังไม่ตัดสินใจนะ คุณค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะ พอสุดท้ายแล้วจะบอกว่า คุณจะคิดได้ Knight of Wands เนี่ย บางที แล้วคุณจะคิดได้ตัดสินใจได้ว่า คุณจะต้องทำอะไร แต่ว่ามันต้อง ใช้การเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ไป เริ่มต้น เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายคุณจะ รู้ว่า โอเค คุณจะเอาเงินไปทำอะไรนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จ โอเคนะคะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภ ดูโชคลาภนะคะ ว้าว ชาวราศีพิจิกคะ คุณมีโชคลาภนะเนี่ย โชคลาภมาจากคู่ครอง หรือคนที่คุณรัก โชคลาภของคุณ คุณมีโชคลาภนะ เห็นไหมได้ Queen of Wands ราชินีอยู่บนบัลลังก์ บัลลังก์ถือไม้เท้า แสดงว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน และก็ได้ Eight of Pentacles จะมีโชคลาภเข้ามาหาคุณ โชคลาภอย่างไม่คาดฝันนะคะ มีใครเอามาให้ อาจจะเป็นคนที่คุณรักหรือว่าคู่ครองของคุณนำมาให้นะ โชคลาภถ้าใครจะเสี่ยงดวงนะ ก็มาจากคู่รักของคุณนั่นแหละ นำโชคนำลาภมาให้ นะคะ อ้าว ต่อไปเรามาดูในส่วนของ สุขภาพ สุขภาพให้ระวัง ในเรื่องของ คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับ สุขภาพเหนื่อย เหนื่อย สุขภาพเหนื่อย คิดเยอะคิดมาก นอนไม่หลับทุกข์ใจ ปัญหาของคุณคือปัญหาเรื่อง ภายในเรื่องใจนะคะ เรื่องความคิดเรื่อง ความคิดภายในใจเหมือนตัวเองแบกรับภาระคิดเยอะคิดมากจริงๆทำให้นอนไม่หลับปัญหาของคุณอยู่ตรงที่ทุกข์ใจหนักใจเนาะบางทีบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องไปคิดเยอะขนาดนั้นนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น นะ มีเงินก็เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะไม่ต้องไปคิดแบบ จะลงทุนอะไร มีเงินเยอะก็เก็บไว้ก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกันในส่วนของความรักดีกว่า สุขภาพเราไปแล้ว ความรักของคนโสด โสดนะคะ คนโสด ได้ไพ่7เหรียญ 7เหรียญเข้ามาบ่อยจัง ไพ่กามา คนโสดเนี่ย คุณยังคิดอยู่ คิดว่าฉันจะโสดต่อดีไหม <laughs> ยังคิดอยู่ คุณคิดเยอะ คิดมากว่าจะโสดต่อดีไหม เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณกลัว เรื่องที่ผ่านมากลัวสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่ผ่านมามันไม่โอเค มันไม่ดี คุณก็เลยกลัว นะคะ แล้วก็อารมณ์ของคุณยังไม่นิ่งพอ ยังแบบโหอารมณ์สวิงแรงด้วยนะ King of Cup เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นคลื่นทะเล น้ำที่มันซัดเข้าฝั่งอะ บางทีอารมณ์ของคุณยังไม่นิ่งพอ ฉะนั้นในคนโสดนะคะ ถ้าไพ่ออกอย่างนี้อยู่โสดไปก่อนนะ <laughs> บางทีคนที่คุณคาดหวัง คุณคิดอาจจะไม่ได้อย่างหวัง คนที่ไม่ได้หวังอาจจะ มาอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> อ่ะ คนโสด ดูซิไพ่นางฟ้าบอกว่าอะไร นางฟ้าบอกว่า ดูแลตัวเองไปก่อน ถ้ามีความรักก็รักแบบ puppy love คิดบวกเยอะๆ อ่ะ โอเค คนโสดนะคะ พยายามคิดบวกแล้วก็ คิดบวก ถ้ามีความรักเข้ามาก็ดูๆกันไป รักแบบ เรียนรู้กันอะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ นะ ไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดู คนมีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยชาวราศีพิจิกนะ เป็นยังไงบ้าง คนที่มีคนคุย คุยแล้วมันไม่โอเหรอ ไม่ตอบโจทย์ อะ คนที่มีคนคุยอ่ะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นเนาะ ก็เลยคิดเยอะคิดมากในคนที่คุยเนาะ คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะ แต่สุดท้ายจะมีทางออกนะ มีแสงสว่างขึ้น ให้เดอะซันขึ้นนะ มันจะมีทางออก มีหนทางให้คุณได้เริ่มได้ไป คิดออกไปต่อได้อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ บางทีคนคุยอยู่แล้วเขาก็ดีนะ แต่ว่าคุณอาจจะคิดมากไปก่อน เห็นไหมคะ จริงๆไพ่ออกมาดีนะ ทำตัวเองให้สนุกอะ ทำตัวเองให้สนุก ให้สนุก ให้มีความสุข เน้นที่ความรู้สึกของคุณเลยนะ ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ enjoy ในเรื่องของความรักนะ ไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่า ในคนที่มีคู่ ดูก่อน คนที่มีคู่ชาวราศีพิจิกเป็นยังไง คนที่มีคู่บอกว่าใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆปัญหาอะไรที่มันเข้ามากระทบ ให้คุณใจเย็นๆ เป็นดั่ง พระมันจะมีทางออกมีทางสว่าง ได้ไพ่ The Hermit เข้ามามีไพ่พระขึ้นมาเตือนเนาะ พระฤาษีมาเตือนว่าจริงๆมันมีทางออกมีทางสว่างแล้วก็ มีใครบางคนทำอะไรลับหลังน่ะไม่คุณก็เขาแหละชอบทำอะไรลับหลังโดยที่ไม่บอกกันแต่ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆในไพ่มาใบเดิม Six of Swords นะคะ6ดาบ ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกมีทางแก้ไขแล้ว มันจะพบกับความ คลี่คลายไปในที่สุดนะ สำหรับคนมีคู่นะ ไม่ใช่ว่าปัญหามันไม่มีทางออกนะมันมีแต่ว่าคุณเหมือนยัง ลังเลอะไม่ตัดสินใจก็ใจเย็นๆเห็นไหมเขาบอก ใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำตัวเองให้มีความสุขบ้างฮันนี่มูน enjoy ออกใช้เวลาในช่วงวันหยุดด้วยกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็ อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงอาจจะโทรหากันบ้างบางทีอยู่ไกลกันเนาะด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็โทรหากันบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ หรือว่า บางคนอ่ะอาจจะมีใครบางคน อาจจะมีคนเก่าเข้ามา รีเทิร์นกลับเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบ คิด ไม่ตก แต่ไพ่บอกแล้วนะว่าชีวิตคู่ในเมื่อคุณเลือกแล้วนะคะทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็ อยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันนะบางทีอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกได้ง่ายๆถ้าเราแบบเปิดโอกาสให้อะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือ ไพ่โดยทั่วไปโดยรวมของชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ เทวดานางฟ้าผู้พิทักษ์เนี่ยจะให้คำแนะนำอะไรดีๆกับเราบ้างนะ ดูซิว่าบางทีมีคำแนะนำอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ ที่เราคิดไม่ออกคิดไม่ตกนะคะขอ2ใบค่ะ โอเค ไพ่บอกว่า ยินดีกับคุณด้วย Positive recognition นะเขาบอกว่า congratulation ยินดีด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำงานมาทั้งหมดอ่ะมัน perfect อยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว เพียงแต่รอเวลาให้มันฉายแสงออกมารอเวลาให้มันแสดงผลออกมาว่าคุณประสบความสำเร็จ ไม่ต้องวิตกกังวลนะ ว่าคุณไม่ต้องวิตกกังวล เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมามันดีอยู่แล้ว คุณเรียนรู้มาเพียงแต่เปิดใจนะคะ รับสิ่งดีๆ สิ่งที่มันไม่ดีเอาออกไปนะคะ ออกจากตัวคุณ Five of Thoughts นะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ สิ่งที่มันอยู่ข้างในของคุณอะข้างในใจของคุณอะจริงๆมัน คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดอยู่แล้ว ลองคิดดูดีๆ มันจะทำให้เปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณได้นะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ สิ่งที่ไหนที่คุณไม่ต้องการน่ะ เอามันออกไปนะคะ ไม่ต้องมาดราม่ากับชีวิต ปล่อยมันไป ทิ้งมันไป แล้วก็เวลามันช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น โอเค ไพ่แนะนำดีนะ บางที ความคิดและตัดสินใจของเราเนี่ย บางทีเรา ลองนั่งนิ่งๆ คิดตรึกตรองไตร่ตรองดูว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำอ่ะ มันโอไหมนะคะ บางทีถ้าเกิดว่า พอนิ่งๆแล้วมันจะทำให้เราคิดออกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือไพ่รายเดือนของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุขตลอดเดือนพฤษภาแล้วก็ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ